สวัสดีวันอาทิตย์พี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆ มื้อนี้แอดฝันอีกแล้วเด้อ แต่ว่าแอดสิให้เพื่อนๆ และ FC ตีความฝันให้แอดอีกเด้อมื้อนี้ ว่าจะเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ว่าพี่น้องสิตีออกมาแบบใด ก่อนจะฟังพี่น้องก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ฝากแชร์ให้แอดด้วย ฝากแชร์ให้เพื่อนๆ ด้วย ใครแชร์ขอให้ถูกหวยเด้อ ใครแชร์ขอให้ร่ำรวยนะคะพี่น้องค่ะ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆ นำ เพื่อนๆ อาจสิบ่เห็นเนาะ ถ้าแชร์ออกไปเพื่อนๆ มันก็สิเห็นเนาะค่ะเนาะ ฝากแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอด แล้วก็แอดก็จะได้หาแนวทางมาลงให้คือเก่าค่ะ ฝันดีอยู่พี่น้อง ตีเอาเด้อ เพื่อนๆ สิตีแบบใด ตีลองเบิ่งเด้อ เดี๋ยวแอดจะเว้าให้ฟัง ฝันดีอยู่ ฝันตี 2 กว่าๆ นะคะ ฝันตี 2 กว่าๆ ล่ะพี่น้องค่ะ ฝันดีดี ฝันเห็นคนตาย ฝันเห็นผู้ล่วงลับไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ล่วงลับนี่ก็คือพ่อนะ ผู้ล่วงลับไปแล้วก็คือพ่อของแอดนี่ล่ะ แล้วก็ฝันเห็นย่า ย่าผู้ล่วงลับไปคือกัน เพิ่นเป็นผู้เฒ่า ย่าน่ะเป็นผู้เฒ่า อายุเพิ่นก็ ที่เพิ่นเสียไปก็ 82 แล้วเนาะ อายุลาว 82 แล้ว ย่าผู้ที่ลาวเสียไปเนาะ แล้วก็ผู้พ่อลาวก็อายุหลายแล้วล่ะ ช่วงลาวเสียไปก็ 40 กว่านะคะ 42 นี่ล่ะ ที่ลาวเสียไปก็ 42 นั่นล่ะ แต่ว่าฝันเกี่ยวลาวเมื่อคืนนี้ตี 2 กว่าๆ พี่น้องตีพิจารณาเอาเด้อ แล้วก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆ นำนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดเด้อ ฝันดีอยู่ จำได้แม่นเลยล่ะค่ะ อ่ะ มาฟังความฝันกันเลย พี่น้องและ FC สิตีว่าจั่งใดเด้อ แต่ว่าในใจแอดน่ะตีเรียบร้อยแล้วล่ะ อยู่ในใจแอดแล้ว แต่ว่าแอดก็สิเว้าตอนท้ายๆ ตอนที่เว้าให้ฟังจบเนาะ นะคะ มาฟังกันเลย ฝันเห็นย่า ฝันเห็นย่าผู้ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วเนาะ เพิ่นมานะคะ เพิ่นมา แต่เพิ่นบ่ได้เว้านำดอก แต่ว่าเพิ่นมา เห็นเพิ่น คือจั่งอยู่นำกันนี่ล่ะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นก็ใกล้นั่นล่ะเนาะ วันที่ 17 มันก็ใกล้สิไอ้นั่นล่ะ เพิ่นมารอท่าแล้วจั่งใดบุ มารอท่าเอาบุญ มาเอาห่อข้าวเพิ่นล่ะมั้ง เนาะพี่น้องเนาะ ทั้งพ่อ ฝันเห็นพ่อกับฝันเห็นย่านะคะ นี่ล่ะ เพิ่นก็สิมารอเอาห่อข้าวมั้งนี่ เหลียวเบิ่งทรง ฝันเห็นย่ามา มาอยู่นำ แล้วก็ผู้พ่อก็ฝันว่าไปอยู่กับเพิ่น คือจั่งไปอยู่ไสนี่ล่ะเนาะ ฝันเห็นย่าว่าย่าลาวก็มาหา ผู้ล่วงลับไปแล้วเนาะ พี่น้องตีว่าในผู้เพิ่นเสียไปแล้วเนาะ ผู้เพิ่นนั่น ผู้ล่วงลับไปแล้ว ตีว่าจั่งใด แล้วก็ผู้พ่อลาวก็เสีย ลาวก็มาอยู่นำ ลาวก็มาตามปกติของลาวล่ะ ลาวมาดึงเฮาดึงนั่นไป ดึงเฮาไป อะไรนะ คือจั่งอยู่บ้านเดียวกันนี่ล่ะเนาะ อยู่กับเพิ่นสองคน ผู้พ่อนะ แต่ว่าฝันเห็นย่าก่อน พี่น้องสิตีว่าจั่งใด เอา ที่แอดฝันน่ะ แอดตีว่าจั่งใดเลขก็มีศูนย์ อาจจะเป็นลาววันจันทร์หรือเปล่า หรือว่าสิเป็นหวยใหญ่ก็บ่รู้นะพี่น้อง แต่ว่าผู้เสียล่วงลับไปแล้ว ผู้เฒ่าก็เก้าเนาะ ผู้เฒ่าก็เก้า แอดนี่ก็เป็นสี่ ผู้เฒ่าเป็นเก้า ผู้เพิ่นเสียไปแล้วก็เป็นศูนย์เนาะ ผู้ชาย ผู้พ่อน่ะก็เป็นห้าอยู่แล้ว สิบ่เป็น 905 บ่ หรือสิเป็น 904 เนาะ ตีได้หลายอย่าง เก้านี่มาแท้ๆ ศูนย์ก็สิมาแท้ๆ ล่ะพี่น้อง เอา พี่น้องพิจารณาเบิ่งว่าเป็นตัวใด คลิปนี้ไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ